สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วครับกับ HereHuad Channel นะครับกับการเปิดการ์ดนักเตะไทยอีกแล้วนะครับ กำลังมาครับช่วงนี้แพ็คนักเตะไทยนะครับ ก็มาเป็น ID ของน้องคนหนึ่งนะ มา3ใบครับ ครั้งที่แล้วผมเปิดได้อะไรบ้างอ่ะผมเปิดได้ชนาทิพย์นะครับ เปิดได้ทิสตองโดนะครับ แล้วก็พีรพัฒน์ ครั้งนี้ผมจะเปิดชับปุยให้เขาหน่อยแล้วกัน มา3ใบครับ ลุยกันเลย ชุบธนบูลเกษารัตน์ มา4ล้านก็ไม่รู้นะครับว่าราคามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับนักเตะไทยก็คงไม่ค่อยมีคนขายหรอกครับ มา ลุย ชุบชนาทิพย์อีกแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ ใบสุดท้ายครับรวดเร็วเหลือเกิน มา ฮึบชับปุยมาจริงๆว่ะเฮ้ยอยากได้เองนะครับ รอชิบหายเลยครับโอ้โหอยากกับโรนัลโด โอเคครับก็ถือว่าโอเคนะเปิดครั้งนี้ก็ ใช้ได้นะครับนักเตะก็อาจจะราคาขึ้นนะแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะมันเปิดทุกคนเปิดได้นะครับก็เปิดได้เยอะมันก็อาจจะเฟ้อล้นตลาดนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย